สวัสดีครับอยู่กับหนึ่งนาทีตีกลองได้นะครับผมวันนี้ผมจะมาสอนเพื่อนๆเน้นจังหวะสองในบทเพลงแล้วกันนะครับผมเพื่อนๆหลายๆคนอาจจะงงอะไรคือการเน้นจังหวะสองเพราะว่าโดยทั่วไปเพลงก็มักจะไปตกที่การเน้นจังหวะที่หนึ่งถูกไหมครับแต่การเน้นจังหวะที่สองเนี่ยนะครับผมมันจะทำให้เขาเรียกว่าเป็นการเปลี่ยนอารมณ์ของบทเพลงได้เลยนะครับซึ่งการเน้นจังหวะที่สองเนี่ยโดยมากก็จะลงฉาบ พร้อมกับ snare อ่าการเน้นจังหวะที่สองเนี่ยมันก็มีสามารถทำได้ในสองโอกาสนะครับผมโอกาสหนึ่งก็อาจจะเป็นลูก fill อ่าลูก fill โดยทั่วไปเราจะลงจังหวะที่หนึ่งถูกไหม อ่าแต่การเน้นจังหวะที่สองเราก็จะ อาจจะลงจังหวะที่หนึ่งด้วยหรือไม่ลงจังหวะที่หนึ่งนะครับผมแล้วก็มาเน้นในจังหวะที่สองไปเลยอ่าอย่างที่บอกนะต้องมี snare มาด้วยเดี๋ยวผมจะลองยกตัวอย่างให้ดูแล้วกันนะครับผมในการเล่นลูก fill เราเน้นจังหวะที่สอง อ่าประมาณนี้เห็นไหมครับส่วนในกรณีที่สองนะครับผมอาจจะเป็นการ เพิ่มความหนักแน่นให้กับในแต่ละท่อนเพลงก็คือไม่ได้เป็นลูก fill แล้วแต่ว่าเล่นปกตินี่แหละแต่ เราจะเพิ่มฉาบเข้ามาในจังหวะที่สองนะครับผมเพลงก็จะดูหนักแน่นมากยิ่งขึ้นเดี๋ยวผมจะลองยกตัวอย่างให้ดูแล้วกันนะครับเดี๋ยวผมลองตีธรรมดาไปก่อนสักสองห้องนะแล้วก็แบบเน้นจังหวะที่สองอีกสักสองห้อง อ่าเห็นไหมครับเพื่อนๆก็ลองไปเลือกดูแล้วกันว่าเพลงไหนมันน่าจะไปใช้นะในรูปแบบไหนต่างๆอาจจะลองซ้อมกับเพื่อนๆดูก่อนแล้วลองถามเพื่อนดูว่ามันโอเคไหมนะถ้าโอเคก็อาจจะลองไปใช้ในสถานการณ์จริงก็ได้นะครับผมถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจกดติดตามเพื่อไม่พลาดสาระความรู้ดีๆจากหนึ่งนาทีตีกลองได้ด้วยแล้วกันนะครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ